สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิว แต่เรามาเยี่ยมคุณตากันนะครับวันนี้
นั่นเขาพอแล้ว พ่อ ที่ใดก็คนถึงเมื่อแล้วมันบอก
เรามาเยี่ยมคุณตา
เพราะว่าลง
เนี่ยลงอันนี้แหละลงลงไปทางเดิมแล้วนี่แหละลูก
ตรงนี้ก็
เรามาเยี่ยมคุณตากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็จะกลับบ้าน นี่ครับวันนี้คุณป้าใหญ่มาเฝ้าทั้งวันเลย เอาแฟนผมมาเปลี่ยนครับคืนนี้ วันนี้ แม่เคาน์เตอร์เฝ้า แม่เคาน์เตอร์เฝ้าคุณตา นี่ครับเปลี่ยนเอา ป้าใหญ่กลับบ้าน ให้คุณแม่เฝ้าวันนี้ นี่ครับเฝ้าคุณตา คุณตาอายุเก้าสิบสี่ปีแล้วเก้าสิบห้าครับ เก้าสิบสี่ยังเก้าสิบห้า วันนี้อาการดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลย นั่งนะครับแล้วก็คุยได้ นั่งกดโทรศัพท์ได้ นะกินข้าวได้แล้วนะครับวันนี้เห็นว่ากินข้าวแล้วก็ กินไอศครีม นี่เข้าตรงนี้แหละที่เดิมเรานี่แหละ วันนี้ก็จะกลับไปส่งคุณป้าที่บ้านก่อน อยู่คนละหมู่บ้านนะครับ นี่คือป้าใหญ่พี่สาวคนโต หน้าตาคุณตาก็ผ่องใสขึ้นครับสดชื่นขึ้น นะครับ เคาน์เตอร์จะซื้ออะไรลูก
ก็
เราก็เดินไปที่รถเราเดินไป
คนก็มาเรื่อยนะ
ครับ
หนาว ที่ผมบอกเลย เพราะว่าไอ้บ้านไอ้ตรงบ้านวอลเปเปอร์มันมันผ่าน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าก็ต้องมารับ พรุ่งนี้เช้าต้องมารับคุณแม่แต่เช้า หกโมงเช้า ครับ
โมงเช้าครับ
ครับ ก็ให้ ให้คุณลุง ให้คุณลุงใหญ่มาเปลี่ยนช่วงเช้า นี่อยู่โรงพยาบาลกุชินารายณ์ที่เดิม เดี๋ยวก็ จะให้เคาน์เตอร์ไปเซเว่นก่อน
โอ้จะไปเซเว่นบ่
ครับ เคาน์เตอร์ซื้อของที่เซเว่นใช่ไหมลูก
เออ ก็ไปเถอะครับ
ที่ใช้
เออ
นะครับ อยู่หน้าโรงพยาบาลกุชินารายณ์นะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์ครับ บรรยากาศ ตอนนี้นะครับ รถเต็มนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยรถก็จอดเต็มเลยครับ คุณป้านะครับ เดี๋ยวต้องไปส่งคุณป้าที่บ้านก่อนนะครับ ก็อาการของคุณตาก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับก็รอดูว่า จะให้ นอนที่โรงพยาบาลกี่วันนะครับ ก็ รอดูวันพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันหนึ่งแล้วก็วันหยุดติดต่อกันยาวเลยก็ได้ดูแลคุณตากันเต็มที่นะครับในช่วงวันหยุดยาว นะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้คุณตาก็ หน้าตาสดชื่นมากนะครับเห็นลูกหลาน มาเยอะแยะเลยนะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยภายในห้อง ก็ไม่อยากจะถ่ายนะครับก็เกรงใจคุณหมอ นะครับก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ หน้าตาสดชื่นขึ้นมากนะครับเห็นลูกหลานมาเยี่ยมเยอะแยะนะครับคุณตาก็ดีใจครับ ก็มี คุณลุงนะครับ คุณลุงคุณป้านะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูนะครับ วันนี้ก็ให้แฟนผมนะครับแฟนผมเป็นคนนอนเฝ้า คุณตานะครับ ส่วนผมก็มาส่งไว้นะครับ มาส่งไว้แล้วก็ตอนเช้าก็จะมารับแต่เช้าครับเพราะว่า ถ้าจะให้มาเองเนี่ยที่จอดรถก็ไม่มีนะครับด้านในต้องจอดรถไว้ด้านนอกแบบนี้รถไว้ด้านนอกแบบนี้ก็ห่วงนะครับ ห่วงกลัวรถ โดนชนโดนเฉี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับก็เลย มาส่งไว้ มาส่งไว้ ที่โรงพยาบาลตาแล้วก็เช้าค่อยมารับแต่เช้าเอา นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ